วันนี้ผมจะคอยดูนะว่าสื่อฉบับไหนเรื่องไหนคอลัมน์ไหนเขียนที่มันสร้างสรรค์บ้างและถึงวันไหนก็ตามที่มันมีเหตุการณ์เสียหายต่อประเทศชาติไอ้คนที่เขียน ห่วยๆนะรับผิดชอบด้วย ผมก็จำเป็นต้องต้องหงุดหงิดอะนะ เพราะไม่รู้เอาเรื่องอะไรมาพูด ไร้สาระสิ้นดีเลยแต่ละเรื่อง นะ ทำไมเรื่อง ปฏิวัติรัฐประหารปฏิวัติรัฐประหารเขียนอยู่ได้มันก็เขียนไม่ทำไม ฮะ ใครจะปฏิวัติใครจะรัฐประหารใครสัญญาใครไม่สัญญาเขียนทำไมเรา ก็ไปให้ความสำคัญกับมันทำไม ถ้าไม่ให้ความสำคัญกับทุกเรื่องมันก็จบแล้ว
ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องคณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งประกอบด้วย กองทัพบก กองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพเรือ กองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจเพื่อเป็นการปฏิรูปเพื่อเป็นการปฏิรูป
ถ้าประเทศนี้มันล่มสลายผมจะเอาขึ้นชื่อให้ดูหมดเลยว่าใครบ้าง ไม่รู้จักอับอายคนเขาบ้าง หากินบนความเดือดร้อนบนความ สูญเสียคนอื่น บ่อนทำลายชาติบ่อนทำลายชาติ
ไอ้แม่เย็ดไอ้ควาย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่เย็ดไอ้ควายขอพระทบไอ้เหี้ยนี่ยังนักด่าไม่เป็น